นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minute นาทีลงทุนครับ วันนี้เจอกันจันทร์ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ ผมตัวสุทธิวัฒน์พร้อมด้วยคุณนุ้ยสุตาครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่มาจับทิศทางการลงทุนตลาดหุ้นบ้านเราหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาต่างชาติขายออกต่อเนื่องแล้วปัจจัยการเมืองในประเทศยังคงต้องติดตามรวมถึงการเจรจาหนี้
ฮะ
การขยายเพดานหนี้ของสหรัฐด้วยนะ
ใช่ ซึ่งปัจจัยนี้ก็ทำให้ฝั่งตลาดต่างประเทศทิศทางไม่สดใสนะครับ บ้านเรายังเจอความไม่แน่นอน บางคนวิเคราะห์ไปถึงอาจจะไป 1,400 หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ 1,500 จุดโดยประมาณนะครับ เดี๋ยววันนี้ชวนคุยกับทางนักวิเคราะห์กันด้วยว่ามองยังไงกับดัชนีบ้านเราณปัจจุบันนี้ชวนคุณผู้ชม Facebook Live ก็มาคุยกันกับนาทีลงทุนครับ เราใช้ผ่านเซ็ตโซเชียลมีเดียถ้าใครอยากติดตามบทวิเคราะห์บริษัทจดทะเบียนต่างๆ ติดตามได้ผ่านทาง settrade.com รวมทั้ง Settrade Club นะครับ เรื่องใหญ่วันนี้ที่เป็น timing ทางการเมืองที่สำคัญวันนี้คือ 16:30 น.ที่ทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลนะครับนัดหมายแถลง MOU ร่วมกับ 8 พรรค ร่วมจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเป็นวันและเวลาเดียวกับที่มีการรัฐประหารเมื่อ 9 ปีก่อนนะฮะแน่นอนว่าประเด็นนี้ภาคตลาดทุนจับตาเพราะในรายละเอียดของ MOU จะมีอะไรที่กระทบกับภาคตลาดทุนหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจโดยรวมบ้าง
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปดูนะครับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้มีความชัดเจน 1 สัปดาห์หลังการเลือกตั้งหุ้นไทยปิดต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปี 2 เดือนครับ นี่ครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากทางบล.กสิกรนะครับจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยลงมาต่อเนื่องเอา 1 สัปดาห์หลังการเลือกตั้งลดลงไป 2.98% ดัชนีอยู่ที่ 1,514.89 จุดจากระดับปลายสัปดาห์ก่อนนั่นเองกังวลหลายเรื่องในตลาดทั้งเรื่องของนโยบายค่าไฟลดปัญหาการผูกขาดภาษีนิติบุคคลค่าแรงขั้นต่ำ
ค่ะ
ก็เป็นแรงที่ทำให้มีการเทขายหุ้น Big Cap ออกมาโดยเฉพาะกลุ่มโรงไฟฟ้าและสื่อสารนะครับแล้วก็ยังมีปัจจัยกดดันเพิ่มเติมที่เป็นปัจจัยหลักด้วยเนี่ยนะฮะจากภาวะตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะเพดานหนี้ของสหรัฐแล้วก็ทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐนะครับ ขณะที่เงินบาทครับอ่อนค่าสุดในรอบเกือบ1เดือนครับ จะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบเกือบ1เดือนท่ามกลางความไม่แน่นอนการจัดตั้งรัฐบาลนะครับเป็นผลมาจาก แรงขายสุทธิหุ้นแล้วก็พันธบัตรของต่างชาติด้วยนะฮะสำหรับสถานะพอร์ตของนักลงทุนต่างชาติระหว่างวันที่ 15-19 พฤษภาคมสัปดาห์ที่ผ่านมาต่างชาติขายสุทธิหุ้นไทย 1,679 ล้านส่วนตลาดพันธบัตรเนี่ยขายสุทธิออกมา 17,741 ล้านล่าสุดเช้าวันนี้เงินบาทนะครับ เปิดมาอยู่ที่ 34 บาท 28 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐคือในสื่อต่างประเทศก็จับตาแม้กระทั่งดร.นิเวศเองก็ให้มุมมองเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกสื่อต่างประเทศจับตาก็คือ Japan Times บอกว่าสถานการณ์ความไม่แน่นอน เรื่องของฝั่งของ ทั้งเศรษฐกิจแล้วก็รัฐบาลเนี่ยนะฮะก็ส่งผลกระทบต่อตลาดนะครับนักลงทุนเทขาย สุทธิพันธบัตรไทยแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับแล้วก็พันธมิตรรัฐบาลผสมของคุณพิธาเนี่ยอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงอันนี้ในมุมของ Japan Times นะแล้วบอกด้วยว่าถ้าอนุรักษ์นิยมทั้งหลายเนี่ยรวมกันได้180 เสียงในสภาล่างก็จะสนับสนุนและได้รับสนับสนุนเสียงส่วนใหญ่จากวุฒิสภานะฮะอันนี้จะเป็นมุมลบต่อภาพของการลงทุนด้วยนะฮะ
ค่ะส่วนทางมุมมองจากทางดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนเน้นคุณค่าหรือว่า VI นะคะบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยไทยมีการเลือกตั้งและกำลังเปลี่ยนผ่านรัฐบาลที่มีนโยบายต่างจากเดิมค่อนข้างมากแต่ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นจะไม่ค่อยตอบสนองในทางที่ดีเมื่อตั้งรัฐบาลเสร็จหรือว่าในอีก 1-2 ปีข้างหน้าเราจะรู้ว่านโยบายหรือการปฏิบัติจะเป็นอย่างไรจะตอบสนองต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศแค่ไหนระหว่างนี้คิดว่าผู้ที่จะรับผิดชอบประเทศควรดูสัญญาณจากดัชนีตลาดหุ้นค่ะว่าสิ่งที่จะทำนั้นมีผลบวกหรือลบต่อเศรษฐกิจอย่าคิดว่าตลาดหุ้นนั้นเป็นเสียงของคนส่วนน้อยเพราะนี่เป็นเสียงของคนที่เป็นหรืออยู่ในศูนย์กลางของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สามารถทำนายอนาคตของเศรษฐกิจไทยว่าจะไปทางไหนถ้าหุ้นขึ้นก็มักจะแปลว่านโยบายหรือว่าสถานการณ์ไปถูกทางกลับกันนะคะถ้าหุ้นลงก็เป็นการมองในทิศทางตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ
ให้คุณผู้ชมเช็คเช้าวันนี้ล่าสุดค่าเงินบาทนะครับเปิดมา 34 บาท 28 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งระดับนี้นะครับถือว่าเป็นระดับในโทนที่ยังอ่อนค่านะฮะตามทิศทางของฟันฟลอที่ไหลออกจากทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ตลาด
ค่ะ
และคุณผู้ชมถ้าย้อนไปดูฝั่งของดาวโจนส์กันหน่อยครับตัวเลขฝั่งของดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์เนี่ยภาพรวมเนี่ยปรับตัวย่อลงมานะครับดาวโจนส์ลงไป 109.28 จุด S&P 500 ลงไป 6.07 จุด NASDAQ ลงไป 30.94 จุดนะครับย่อลงมาในกรอบแต่ว่าถ้าถามในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวโจนส์ยังบวกได้ 0.38% S&P 500 บวกมา 1.65% NASDAQ บวกขึ้นถึง 3% กว่าเลยนะครับตลาดปรับตัว ประเด็นก่อนหน้านี้ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคือมีข่าวว่าเฟดเนี่ยกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ โดยเฉพาะการจับตาเรื่องของการพิจารณาระหว่างเพดานหนี้ฝั่งประธานาธิบดีสหรัฐรวมทั้งประธานสภาสหรัฐน่าจะคลี่คลายในเรื่องของเพดานหนี้แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันมีหลายปัจจัยลบเข้ามาอย่างกรณีของเฟดที่บอกว่ายังคงไม่มีความชัดเจนว่าเฟดจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าคือต้องประเมินผลกระทบหลังจากเกิดปัญหาภาคธนาคารแล้วก็ประเด็นเรื่องของรัฐมนตรีคลังสหรัฐที่พูดในการประชุม
อืม
CEO ธนาคารนะครับว่าอาจจำเป็นต้องมีการควบรวมกิจการธนาคารมากขึ้นแล้วก็ประเด็นเรื่องของข้อตกลงเพิ่มเพดานหนี้ที่จริงๆเมื่อวันศุกร์เนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะออกมาในเชิงบวกคือเดี๋ยวบอกว่าจะกลับมาเจรจาอีกครั้งเนี่ยนะครับเพราะว่าประธานาธิบดีไบเดนเองต้องไปประชุม
ค่ะ
G7 ที่ญี่ปุ่นนะฮะตอนนั้นเนี่ยส่งสัญญาณมาบอกว่าเต็มที่ที่จะ ในการพิจารณาแล้วก็ทำตามข้อแลกเปลี่ยนของสภาผู้แทนราษฎรด้วยการลดค่าใช้จ่ายควบคู่กับการปรับมาตรการทางภาษีแต่ไบเดนบอกว่าข้อเสนอครั้งหลังสุดจากทางริพับลิกันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้เดี๋ยวต้องจับตาเพราะประเด็นเพดานหนี้ของสหรัฐเนี่ยยังคงหลอนตลาดอยู่นะตอนนี้นะฮะส่วนการประชุมกลุ่ม
ค่ะ
G7 เห็นชอบในการจัดตั้งกระบวนการฮิโรชิมาครับกำกับดูแลเรื่องของ AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับซึ่งจะต้องมีเกณฑ์ในการรับประกันการใช้งาน AI อย่างมีความรับผิดชอบและจริยธรรมเพื่อประโยชน์ของสังคม พอพูดถึงญี่ปุ่นครับเศรษฐกิจเขาดีขึ้นหลังจากเปิดเมืองแล้วก็ตลาดหุ้นญี่ปุ่นตอนนี้ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกก็ยังเนื้อหอมนะฮะต่างชาติเนี่ยเข้าซื้อดันมูลค่า Market Cap เนี่ยมูลค่าตลาดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5.18 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วปีนี้ดัชนีนิกเกอิทะยานขึ้นมากกว่า 5% เมื่อวันศุกร์เนี่ยสูงสุดในรอบเกือบ 33 ปีตอนนั้นที่เรารายงานนะฮะ
อืม
ดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นเยอะมากนะครับนักลงทุนสถาบันเนี่ยแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นแล้วก็ลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นสหรัฐหลังจากมีการปรับตัวขึ้นของเงินเฟ้อผลตอบแทนที่ดีขึ้นสำหรับผู้ถือหุ้นแล้วก็การรับรองจากวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีนักลงทุนด้วยนะฮะ
ค่ะส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยยังรอนะคะความชัดเจนการขยายเพดานหนี้ของสหรัฐอยู่ก็จริงแต่ว่าเขามีปัจจัยภายในประเทศหนุนเหมือนกันทำให้ฟุตซี่ร้อยนะคะขยับบวกมา 14.57 จุดนะคะส่วน DAX เยอรมนีค่ะบวกมาได้ 112.02 จุดขณะที่ CAC 40 บวกมา 45.07 จุดนะคะภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปปรับตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 1 ปีหุ้นกลุ่มการเงินนำตลาดค่ะที่ปรับตัวขึ้นมาได้นะคะก็หวังว่าการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐการเจรจาจะมีความคืบหน้าส่วนแรงหนุนอีกส่วนหนึ่งนะคะมาจากบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งค่ะเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสแรกแข็งแกร่งเกินคาดรวมถึงความเชื่อมั่นผู้บริโภคของอังกฤษเนี่ยปรับตัวแต่ระดับสูงสุดในรอบ 15 เดือนด้วยนะคะแต่ว่าในฝั่งของปัจจัยที่กดดันยังมีเรื่องของเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกแรงกดดันด้านผลกำไรก็ยังทำให้ตลาดอาจจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นแรงนักนะคะ
ส่วนน้ำมันกันบ้างนะครับฝั่งของ WTI ย่อลงไป 31 เซนต์นะครับแต่ถ้าดูรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.2% เลยนะฮะส่วนทาง Brent เองครับย่อลงไป 28 เซนต์รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้น 1.9% นะครับตลาดถูกกดดันจากรายงานที่ว่าการเจรจาเรื่องเพดานหนี้ของสหรัฐระหว่างทำเนียบขาวกับริพับลิกันหยุดชะงักลงในวันศุกร์นะครับนักวิเคราะห์ชี้ว่าราคา WTI อาจจะปรับอยู่ในกรอบแคบๆในระดับที่มากกว่า 70 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเล็กน้อยจนกว่าจะเห็นการบรรลุข้อตกลงเพดานหนี้แล้วก็เงินเฟ้อไม่พุ่งสูงขึ้นครับ
ไปดูทองกันหน่อยนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ล่าสุดขยับปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นมา 21 ดอลลาร์ 80 เซนต์นะคะ ประมาณ 1.11% อยู่ที่ 1,981.6 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แต่ถ้ามองในรอบสัปดาห์ปรับตัวลงไป 1.9% นะคะ ค่าของเงินดอลลาร์ค่ะ ก็เลยหนุนให้มีแรงซื้อทองเข้ามา นักลงทุนยังรอตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจสัปดาห์นี้ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยรายงานการประชุมเดือนพฤษภาคมของเฟดในวันพุธ และข้อมูล GDP ในวันพฤหัสบดีรวมถึงข้อมูลเงินเฟ้อในวันศุกร์อีกด้วยนะคะ ส่วนทองในประเทศเช้าวันนี้ค่ะ ราคาประกาศครั้งที่1เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ทองคำแท่งขายออกที่ 32,200 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออก 32,700 บาทนะคะ ทองเนี่ยจะแพงแต่ว่าก็มีคนคิดค้นเมนูทองคำด้วยค่ะคุณผู้ชม เป็นเมนูปิดด้วยแผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์ที่ทานได้เนี่ยบ้านเรานะคะก็มีหลายเมนูเนี่ยคนน่าจะชอบกันนะ อันนี้มีทุเรียนด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็มีการผลิตส่งออกไปดูไบด้วยค่ะ ราคาเนี่ยกิโลกรัมละกว่า 2,000 บาทนะคะ จากราคาทุเรียนท้องตลาดทั่วไปกิโลละ 150 บาท ก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มทองเข้าไปแบบนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสที่ ไหนๆแล้วเป็นของขายดีอยู่แล้ว เพิ่มเข้าไปอีกมันก็ยิ่งอัพราคาได้อีกนะ
ฮะ ทองคำทับในทองคำเลยนะนะเอาละคุณผู้ชมไปดูสรุปปัจจัยบวกลบกันบ้างนะครับในมุมของปัจจัยบวกเองทั้งความชัดเจนเรื่อง MOU ในรายละเอียดที่จะออกมานะครับเรื่องของการเจรจาเพดานหนี้รอบใหม่ในวันนี้ของฝั่งสหรัฐนักลงทุนต่างชาติสนใจลงทุน EEC 4 เดือนแรกของปี 66 สนใจ 43 ราย 7,500 กว่าล้านคิดเป็น 19% ของเงินลงทุนทั้งหมด 38,700 กว่าล้านแต่มีปัจจัยลบครับฝั่งของดาวโจนส์ที่ลดลงน้ำมันที่ย่อลงจากเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมแล้วก็ทองคำที่บวกได้นะฮะ ย้อนดูตัวเลขหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์กันหน่อยครับย่อลงไป 11.80 จุดมูลค่าการซื้อขายไม่คึกคัก 47,000 กว่าล้านดูรายกลุ่มกันบ้างครับเป็นรายย่อยที่ซื้อเข้าหนักแต่ว่าจะเป็นต่างชาตินี่แหละที่ขายสุทธิสำหรับตัวเลขเมื่อวันศุกร์นะฮะ
ค่ะ
ต่างชาติขายสุทธิออกมานะครับ 1,193.42 ล้านนะครับดูรายตัวกันบ้างครับ อันดับ 1นำโด่งมาด้วย AOT นะครับแต่ย่อลงไปบาท 25 สตางค์นะครับมี CPO Delta BDMS รวมทั้ง KBank นะครับ ขณะที่ภาพรวมวันนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับโดยเฉพาะคนจับตาเรื่องของ MOU จากทางรัฐบาลก้าวไกลว่าจะกระทบต่อตลาดหุ้นแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมยังไงนะครับคุยกับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบล.บัวหลวงนะครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับประเมินช่วงสำคัญโดยเฉพาะช่วงเย็นนี้จะมีผลต่อตลาดบ้านเรายังไงครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของ MOU ที่จะมีการเปิดเผยแล้วก็มีการลงนามออกมาครับ
อ๋อ เรื่องของการเมืองผมว่าก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองนะครับร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลอะไรก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูในเรื่องตัวนโยบายทีหลัง
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูในเรื่องของตัวผลรวมภาพประกอบเขาเรียกว่าภาพผลรวมของ ผลประกอบการเนี่ยนะครับในส่วนของบริษัทจดทะเบียน ในตลาดหุ้นไทยในรอบนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าในไตรมาสที่2ตรงนี้นะครับ
ครับ
เราเริ่มเห็นแนวโน้มเนี่ยของกำไรเนี่ยที่มันน่าจะ ชะลอลงนะครับก็หลังจากไตรมาสที่1เราเห็นงบออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพบว่ากำไรเนี่ยมันก็มีการพลาดเป้าไป
ครับ
นะครับแล้วก็มาในไตรมาสที่2เนี่ยนะนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศเนี่ยต่างก็มีการปรับลดในเรื่องของตัวคาดการณ์กำไรบริษัทจดทะเบียนลง นะอย่างน้อยๆเนี่ยตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับลงไปแล้วเนี่ยประมาณถ้าเป็นกำไรในปีหน้าเนี่ยประมาณ 11% นะแนวโน้มกำไรในปีนี้เนี่ยปรับลงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
16% นะครับเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยปลายปีเนี่ยนะครับทางฝ่ายวิจัยของหลักทรัพย์บัวหลวงเองก็มีการปรับลดลงเช่นเดียวกัน นะครับจากเดิมทีที่ประมาณ 1,728 หรือ 1,730 ตัวเลขกลมๆนะลงมาเหลือ 1,630 นะเท่ากับว่าหายไป100 จุดนะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก 6% นะถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะเท่ากับว่าถ้าเราดูจากไอ้ตัวของระดับดัชนีในรอบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าหลุด 1,500 แน่ๆ
โอ
นะครับเพียงแต่
ครับ
้
ว่าลงไปเนี่ยจะถึงตรงจุดบริเวณไหนที่คิดว่าน่าจะมีความถูกเพียงพอที่จะเข้าซื้อนะครับมันก็คงจะต้องมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องดูฮะว่าไอ้ตัวของกำไรบริษัทส่วนใหญ่ที่มีการปรับลดลงมาในรอบนี้เนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วหรือยังเริ่มสุดไหมนะครับซึ่งก็คิดว่า ยังจะไม่น่าเห็นในเรื่องของตัวแนวโน้มการผ่านจุดต่ำสุดของกำไรนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นกำไรในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เช่นราคาแก๊สนะครับราคาน้ำมันนะส่วนต่างผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีตอนนี้ยังเห็นการปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งอาจจะเป็นไปตามกลไกของสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมจากตัวของระดับเศรษฐกิจในมหภาคของโลกนะครับที่มันมีแนวโน้มของการชะลอตัวแล้วก็เริ่มมีสัญญาณของการถดถอยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของตัวภาพตลาดเองเนี่ยนะครับเราคงจะไปต้องตั้งรับกันเนี่ยที่ต่ำกว่า
ค่ะ
1,500 จุดอีกครั้งหนึ่งครับ
ดังนั้นคนที่เขามีหุ้นอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยควรปรับกลยุทธ์ทำยังไงดีคะคนที่มีอยู่อาจจะมากบ้างน้อยบ้างหรือว่าคนที่ไม่มีเลยการจัดสรรช่วงเวลานี้เนี่ยแนะนำยังไงดีคะ
และอีกเพิ่มเติมเรื่องของดัชนีด้วย 1,500 จุดถ้าไม่อยู่เนี่ยให้กรอบไปที่เท่าไหร่ดีครับ
โอเค
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่นักลงทุนผมว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราจะเห็นตลาดที่เป็นขาลงนะครับยิ่งซื้อยิ่งถัวยิ่งลงนะ
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจะเป็นการลงทุนในระยะยาวๆนะครับเราจะเป็นการซื้อถัวเฉลี่ยแบบ DCA ไปผมว่าก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าเป็นคนที่เล่นรอบเล่นสั้นนะครับแล้วก็มองภาพรวมตลาดเป็นรอบๆไปเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ถือเงินสดนะครับแล้วก็รอดูฮะว่าตรงการลงมาในรอบนี้เนี่ยตรงบริเวณ
อืม
downside หรือว่าความเสี่ยงด้านล่างเบื้องต้นที่เราประเมินประมาณ 1,470 นะครับว่าจะอยู่ไหมถ้าอยู่ตรงนั้นอาจจะมีการเล่น
ค่ะ
rebound ได้นะครับใครที่ต้องการจะไปวัดกับการเล่น
อืม
rebound ของตลาดสำหรับนักเล่นสั้นเล่นรอบต้องย้ำนะครับว่าสำหรับคนที่อยากจะเล่นรอบเล่นรอบสั้นๆเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นจุดในเรื่องของการลุ้น
ค่ะ
rebound อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิด rebound ไปเสร็จมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับมันก็อาจจะมีภาพของการย่อลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสำหรับในเรื่องของการเล่นสั้นแล้วก็เล่นรอบส่วนในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ภาพที่เป็นตัวของการลงทุนระยะยาวหน่อยก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็จนกว่าระดับดัชนีมันจะมีความถูกเพียงพอเนี่ยแล้วเราจะมาช้อนซื้อกันตรงนั้นแบบเต็มที่อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะดังนั้นเราขอคุณแนะนำสำหรับวันนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นกลยุทธ์หลักผมว่าตอนนี้ถือเงินสดนะครับ
อืม
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นที่เราจะต้องบู๊ในทุกครั้งนะครับหรือว่ามาหาหุ้นเล่นกันทุกวันทุกครั้งไปนะครับตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะของการหยุดแล้วก็รอดูไปก่อนก็ได้ครับ
อา
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครับคุณวิกิตครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คุณวิกิตบอกถือเงินสดตอนนี้ดีกว่านะ
เออรอก่อนรอก่อนมันมีโอกาสที่จะย่อลงไปอีก
ฮะ หุ้นแนะนำตอนนี้คือ cash ฮะ <laughs> เงินสดนะ
<chuckles> ค่ะ
ครับคุณผู้ชมไปดูกันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันบ้างนะครับหรือ PEA นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA แจ้งว่าตามที่รัฐบาลใช้งบกลางในการร่วมลดค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนประเภทบ้านอยู่อาศัยในงวดนี้นะครับเริ่มเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมเป็นการช่วยเหลือ2รูปแบบด้วยกันแบบแรกนะครับก็คือการลดค่า FT จากอัตราเต็ม 91.19 สตางค์ต่อหน่วยโดยลดให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนนะครับแยกเป็นผู้ใช้ไฟฟ้า1ถึง150หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่า FT 89.80 สตางค์ต่อหน่วยตามจำนวนหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่ใช้จริงนะครับกรณีการใช้ไฟฟ้า151จนถึง300หน่วยต่อเดือนครับให้ส่วนลดค่า FT 64.80 สตางค์ต่อหน่วยครับ ขณะที่ผู้ใช้ไฟฟ้าตั้งแต่301หน่วยต่อเดือนขึ้นไปไม่ได้รับส่วนลดค่า FT นะครับ ส่วนการช่วยเหลือรูปแบบที่2ครับคือช่วยเฉพาะเดือนพฤษภาคมประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน500หน่วยต่อเดือนได้ส่วนลด150 บาทต่อรายก่อนหักภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับทั้งนี้ให้ดูใบแจ้งหนี้ที่เป็นบิลของเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งจะเป็นครึ่งหลังของเดือนเมษายนและครึ่งเดือนต้นของพฤษภาคมนะครับก็นับเป็นการนับ1เดือนที่เริ่มให้ความช่วยเหลือนั่นเองนะครับ ขณะที่ ปตท.กันบ้างนะครับธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายปตท.เผยราคา LNG ปีนี้ครับ ลดลงเป็นผลดีต่อต้นทุนค่าไฟฟ้าล่าสุดเนี่ยราคาสปอตประมาณ9เหรียญ สหรัฐต่อล้าน BTU นะครับคาดว่าปลายปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15-16 เหรียญต่อ BTU ซึ่งธุรกิจขั้นปลายปตท.ระบุหน้าที่หลักก็คือเสริมความมั่นคงพลังงานไทยร่วมบริหารต้นทุนนำเข้าพลังงานให้ต่ำสุดนะครับพร้อมทั้งหาลู่ทางสู่ธุรกิจใหม่โดยปี 65 ครับมีสัดส่วน 15% ของ EBITDA ตั้งเป้าจะเพิ่มเป็น 30% ในปี 2573 นะครับ มีการเจรจาความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างเช่นธุรกิจบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออกธุรกิจน้ำมันเครื่องบินชีวภาพหรือ SAF ก็คาดว่าปีนี้จะได้ข้อสรุปเรื่องการร่วมทุน SAF และเร่งลงทุนเพื่อป้อนแก่ธุรกิจการบินที่มี EU นะครับมีข้อบังคับใช้เรื่องของน้ำมันนี้ในปี 2568 ครับ
คุณผู้ชมคะและเนื่องในโอกาสนะคะก้าวสู่ปีที่ 50 ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะจะครบรอบการดำเนินงานในวันที่ 30 เมษายน 2568 ตลาดหลักทรัพย์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปส่งผลงานเข้าร่วมประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์หรือโลโก้ครบรอบ 50 ปีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะภายใต้แนวคิด Make it work for every future ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม 80,000 บาทโดยเปิดรับผลงานถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยและบุคคลทั่วไปมีส่วนร่วมในการออกแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์และเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวสู่ 50 ปีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มุ่งเดินหน้าพัฒนาตลาดทุนไทยให้เป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนโดยขยายการทำงานเพื่อสนับสนุนอนาคตของแต่ละภาคส่วน Every Future ค่ะที่ต้องการพัฒนาเติบโตและเปลี่ยนแปลงสอดคล้องวิสัยทัศน์พัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคนนั่นเองค่ะ
พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาจัดพอร์ตในภาวะตลาดที่ผันผวนแบบนี้กันหน่อยพักกันครู่เดียวครับ
ว่าจะเป็นขยะนะครับไม่ว่าเป็นกระดาษนะครับจริงๆแล้วเนี่ยของพวกนี้เป็นทรัพยากรของโลกในการที่นำมาซึ่งการผลิตบ่อยๆมันก็สิ้นเปลืองทรัพยากรนะนำมาซึ่งปัญหาทรัพยากรด้วยมลพิษนะครับอย่างที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็อยากจะรณรงค์ว่าของบางอย่างเนี่ยสามารถนำมาใช้ต่อได้หรือแม้กระทั่งถ้าเราหมดประโยชน์ในการใช้งานแล้วเนี่ยในการที่เราจะเลือกในการที่จะทิ้งหรือในการที่เราจะ ไม่ใช้งานแล้วเนี่ยเราก็ควรจะแยกแยะว่าอะไรที่สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อได้อะไรที่สามารถที่จะ นำไปใช้เป็นอย่างอื่นได้
บริษัทหลักทรัพย์ JP มอร์แกน ผู้ออก DW เบอร์41
มาปรับกลยุทธ์รับมือกับตลาดหุ้นผันผวนในช่วงเวลานี้กันนะคะ พูดคุยกับคุณกระทรวงจารุศิระหรือว่าโค้ชซันค่ะ ประธานกรรมการผู้ก่อตั้ง ซุปเปอร์เทรดเดอร์รีพับลิกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโค้ชซันครับ อันนี้ผมถามโดยภาพรวม คือตอนนี้พอตลาดหุ้นขาลง จริงๆ ในมุมของเทรดเดอร์นักลงทุนที่มีประสบการณ์ในการเทรดโดยเฉพาะตลาดขาลงแบบนี้ เราจะสามารถทำกำไรได้ยังไงจากภาวะตลาดแบบนี้บ้างครับ
เราจะทำกำไรได้ด้วยการเล่นตามเทรนด์ของตลาดครับก็คือการ short ตัวสัญญา SET50 Index Future ครับ อันนี้เป็นวิธีการทำกำไรที่ง่ายที่สุด
อืม
ฮะ
คือคนส่วนใหญ่ครับต้องเข้าใจว่าเขาจะเก็งการขึ้นของราคาหุ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ภาพรวมของตลาดมันเป็นขาลง
ฮะ
เพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่ต้องไปฝืนตลาดครับ เราก็แค่
อืม
short ตัว TFEX อันนี้ก็เป็นการทำกำไรได้แบบง่ายๆแล้วครับหรืออีกแบบนึงเนี่ยเราอาจจะเลือกหุ้นที่มันมีลักษณะของราคาที่มัน outperform ตลาดหรือแข็งกว่าตลาด แต่ถ้าเกิดจากหุ้นประมาณ900ตัวอยู่ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นหุ้นที่มันยังแข็งกว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีไม่ถึง10ตัวครับก็จะเล่นยากนิดนึง
อือหือ
ครับอย่างปัจจัยการเมืองแบบนี้เรากังวลไหมฮะ
โดยส่วนตัวผมไม่กังวลครับจริงๆผมยังมองว่าตลาด
ครับ
overreact มากเกินไปด้วยซ้ำ
อืม
อืม
คือผมเข้าใจว่าความกังวลหลักๆของการตั้งรัฐบาลรอบนี้มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของเสถียรภาพในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะยังมีเรื่องของประเด็นสวยังมีเรื่องของ MOU ที่ยังตกลงกันไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าประเด็นตรงนี้ น่าจะผ่านพ้นไปได้ครับ
อืม
สองก็คือเรื่องของประเด็นของนโยบายของพรรคก้าวไกลที่เน้นการลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนในประเทศ
อืม
เน้นเรื่องของการเข้าไปจี้ที่จุดการกำจัดเรื่องของทุนผูกขาด ผมก็ไม่ได้กังวลประเด็นนี้ครับเพราะว่า ในธุรกิจที่เป็นโอลิโกโพลีหรือว่าผู้ขายน้อยรายหลายๆอย่างเนี่ย มันมีความเป็นผูกขาดอยู่ไปในตัวเพราะฉะนั้นคือการแก้เรื่องผูกขาดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาครับมันไม่สามารถทำได้ทันทีครับเพราะว่าอย่าง
อืม ค่ะ
พวกอนุสัญญาต่างๆหรือ
ครับ
คณะกรรมการชุดต่างๆเนี่ยผมคิดว่าก็คงต้อง พิจารณาดูให้ดีว่าการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้ต้องใช้กระบวนการอย่างไรซึ่งมันต้องใช้เวลา ส่วนเรื่องความวุ่นวายทางการเมืองผมคิดว่าไม่น่ามีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถถังก็ดีที่เขาบอกมีข่าวลือว่ารถถังหรือประชาชนคนลงถนนอันนี้ผมมองว่าอันนี้ไร้สาระเลยครับไม่น่ามีแน่นอน
ค่ะ
อืม
อ๋อที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองในตลาดแล้วอาจจะมีหุ้นที่ outperform เนี่ยอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองมันเป็นเฉพาะกลุ่มไหมคะหรือว่าในอุตสาหกรรมไหนพอจะแนะนำได้ไหมบางคนบอกว่าอยากจะขอไปหลบไว้ในกลุ่มนั้นสักหน่อยหนึ่งค่ะ
ที่ผมเห็นราคาถ้าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดคือกลุ่มธนาคารครับ
อืม
โดยเฉพาะธนาคารที่ให้ปันผลสูง เช่นตัวทิสโก้
ค่ะ
ตัว TCAP หรือว่าเกียรตินาคิน พวกนี้
ครับ
เราจะเห็นว่าเวลาตลาดลงอ่ะมันจะไม่ลงแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีผลประกอบการ Q2 ที่คาดว่าน่าจะออกมาโตครับ
ค่ะ
เช่นแซปเป้หรือไม่ก็ XO อย่างเงี้ยครับ ก็ยังเป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดอยู่
อืม
อืมฮะก็ถ้าเป็น ทิศทางขาลงอย่างนี้ Capital Gain อาจจะหวังพึ่งยากมาหวัง Dividend หวังปันผลดีกว่านะฮะสุดท้ายนี้ครับนอกจากตลาดหุ้นจริงๆเราควรกระจายการลงทุนไปส่วนอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับโค้ชซันแนะนำ
อืม อืมอืม
Asset Allocation ยังไงดีฮะ
โดยส่วนตัวผมจะไม่ค่อย asset allocation เท่าไหร่ครับ อันนี้
ครับ
ค่ะ
บอกตามตรง
ครับ
แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วเราควรจะ asset rotation ครับ คือการลงทุนน่ะ ตอนนี้มันไม่ได้มีแค่ตลาดหุ้นไทย
ฮะ
มันมีตลาดพันธบัตร มันมีตลาดตราสารหนี้ แล้วมันก็มีตลาดหุ้นต่างประเทศ มันมีตลาด commodity มีตลาด future เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมของผมอะผมมองว่าไอ้เรื่องของการ allocation เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะมันจะทำให้เรา diversify ตัวความเสี่ยงออกไป กระจายความเสี่ยงออกไปได้ แต่การทำผลตอบแทนให้ดีเราต้อง asset rotation ครับ ก็คือเราต้องเอาเงินไปวางไว้ใน product ที่เป็นเทรนด์
อืม
จะเป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือเทรนด์ขาลงแต่เทรนด์ขาขึ้นอาจจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดหุ้นไทยลง
ค่ะ
แต่ตลาดทองคำก็ขึ้นนะครับ
ครับ
ทองก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
อืม
all time high เราก็เอาเงินไปวางไว้ที่ทองแทนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปกระจาย
ค่ะ
อืม
เพราะถ้าเกิดเรากระจายเนี่ย อันนี้ขึ้นอันนั้นลง ปรากฏว่าผลตอบแทน settle กันแล้ว ผลตอบแทนได้น้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือ
อืม
asset rotation ไม่ใช่ asset allocation ครับ
อ๋อ
ก็ต้องจับจังหวะการเข้าลงทุนด้วยนะฮะวันนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับโค้ชซันครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับโค้ชซันคุณกระทรวงจารุศิระนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเทรดเดอร์แล้วก็นักลงทุนชื่อดังนะฮะหลายๆคนเนี่ยติดตามผลงานนะฮะ
อืม แนะนำกันนะคะ
ครับ
เรามาดูหุ้นเอเชียส่งท้ายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมนิเคอิเช้านี้ขยับขึ้นมาได้นิดเดียวนะคะ 0.08% บางจังหวะลงไปด้วยเพราะว่ามีแรงขายทำกำไรหลังจากว่าวันศุกร์ขึ้นแรงนะ ส่วนตลาดในฝั่งจีนนะคะ ก็รอตัวเลขนะคะ ดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีเช้านี้จะประกาศออกมา ก็ภาพรวมยังคงบวกได้เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจับตากันต่อกับวันนี้ตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ
หมดเวลาของนาทีลงทุนนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปพร้อมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ